มาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวดีสำหรับคนที่ชื่นชอบศิลปินเกาหลีนะครับ ในวันที่ สิบสอง มีนาคมนี้ เตรียมพบกับคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่จากสุดยอดสถานีโทรทัศน์อย่าง MBC ที่เลือกมาฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีที่ประเทศไทย พร้อมยกทัพศิลปินเกาหลีชั้นนำอาทิ ดงบังชิงกิ Girls' Generation ทู พี เอ็ม Wonder Girls After School Miss A M Black T-ara Kara โฟร์ Minute Beast ซี เอ็น Blue เอฟ ที Island Brown Eyed Girls Sondambi และอีกเพียบเลยครับมาขึ้นโชว์บนเวทีเดียวกันกับงานที่ใช้ชื่อว่า fiftieth Anniversary MBC Korean Music Wave in Bangkok เตรียมระเบิดความมันที่ราชมังคลากีฬาสถาน เต็มอิ่มกับการแสดงกว่า สี่ ชั่วโมงเต็ม พร้อมร่วมกิจกรรมสนุกๆ หน้างานมากมายครับ ใครยังไม่มีบัตรอยู่ในมือแล้วก็หาซื้อได้ครับวันนี้ที่บูธ Thai Ticket Major ทุกสาขา ส่วนใครที่อยากร่วมสนุกลุ้นบัตรคอนเสิร์ตแบบฟรีๆจาก ASIANISM หรือก็เรามีมาแจกกันถึง ห้า รางวัล รางวัลละ สอง ใบครับผม กติกาก็ง่ายๆ เพียงบอกเรามาว่าคุณอยากไปชมการแสดงของศิลปินกลุ่มใดในงาน Korean Music Wave in Bangkok มากที่สุด พร้อมเหตุผลประกอบ อย่าลืมแนบชื่อนามสกุล และเบอร์โทรศัพท์ในการติดต่อกลับมาด้วยนะครับ ส่งมาที่อีเมลของเรา asianism underscore trueinside at hotmail dot com ครับ เราจะมาประกาศรายชื่อผู้โชคดีกันสิ้นเดือนนี้อย่างแน่นอนครับผม ทีมงาน ASIANISM ก็ต้องขอขอบคุณทีมงานผู้จัดที่เอื้อเฟื้อบัตรมาแจกให้กับแฟนๆรายการด้วยนะครับ